โอเคครับวันนี้ก็สวัสดีน้องๆทุกๆคนนะครับแล้วก็ คุณผู้ปกครองทุกๆท่านเลยครับพอดีวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันครับที่ต้อง ก็คือก่อนที่จะมาสอนตามปกติเราก็จะต้องไปดูงานโฮมสเตย์แล้วก็คาเฟ่ครับบ้านบางคูเวียงนิดนึงครับ ก็ เออมันก็ไปได้หลายทางครับแล้ววันนี้ตกลงว่าเราอยากจะมาทางเรือ ซึ่งพี่ต้องจอดเรืออยู่ที่นี่ครับ แล้วดูครับ ไปไม่น่าได้ แล้วนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งสิ่งครับที่ การเดินทางทางน้ำอะครับ ถามว่าทำไมไปไม่ได้น้ำก็เยอะดีอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งจะบอกว่าสังเกตนะครับบ้านเรือนของคนเราอะครับเขาก็จะอยู่ริมน้ำถูกไหมครับแล้วถ้าสมมติเราขับเรือไปใช่ไหม น้ำมันก็จะเป็นคลื่นใช่ไหมเข้าบ้านเขา อันนี้ครับมันก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งครับที่ทำที่ที่คนคนที่เราต้องสัญจรทางนี้เราต้องเข้าใจครับแล้วเราต้องต้องยึดถือให้ได้ครับว่า อารมณ์อารมณ์เดียวกับเวลาเราไปจอดจอดรถแล้วก็เปิดเขาเรียกว่าอะไรนะเปิดเปิดเครื่องสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ครับจอดจอดทิ้งไว้ครับเปิดแอร์ทิ้งไว้ครับอยู่ตรงบ้านที่เขาเป็นแบบบ้านที่เขาติดติดกันเป็นทาวน์เฮาส์อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง มันจะทำให้ไปรบกวนเขาเนี่ยเหมือนกันครับอารมณ์เดียวกันแล้วก็การขับเรือครับก็มันจะต้องมีใบใบใบในท้ายใบช่างเครื่องนะครับแล้วก็ อะไรอ่ะไม่ใช่อยู่ดีพี่ต้องขับได้ก็ไม่ใช่นะต้องมีใบในท้ายใบช่างต้องมีการสอบอะครับแล้วก็การที่เราจะขับสวนกับชาวบ้านเขาเรือคุณต้องชิดขวานะเพราะการจะขับสวนกับชาวบ้านเขาที่เป็นเรือชาวบ้านนะครับเราต้องผ่อนเราต้องผ่อนเลยครับหมายถึงว่าต้องอย่างช้าเลยครับก็คือลดความเร็วลงเพื่อไม่ให้น้ำมันไปทำให้เรือเขาพลิกอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็คือเป็นกฎกติกามารยาทโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้พี่ต้อง น่าจะไปไม่ได้เอาเรือลงไม่ได้ ในเมื่อเรือลงไม่ได้เราก็ขอมอบเพลงนี้ให้น้องๆทุกๆคนแล้วกันครับแล้วก็ พี่ต้องก็ได้เคยเคยเก็บภาพที่ที่ที่ไปทำใบขับขี่เนาะ ไปทำไปสอบใบขับขี่นะครับก็คือต้องมีครูครับพาไปแล้วเราก็ไปอบรมไปอะไรเงี้ยครับซึ่งเดี๋ยวพี่ต้องจะเอารูปในเรื่องของที่เราไปภาคปฏิบัติให้ดูแล้วกันนะไปถึงอยุธยาเลย โอเคไหมแล้วก็ อยากให้พวกเราทุกคนครับตั้งใจเรียนนะครับเราไม่ได้เจอกัน ก็จริงครับแต่ด้วยความที่พี่เราก็ยังเป็นห่วงเราเหมือนเดิมนะครับ เพลงนี้เป็นเพลงรุ่นเก่า เพลงยุคเก่านิดนึง ก็เลยใช้ กีตาร์ที่ รุ่นเก่านิดนึงคำว่าเก่าก็คือแบบว่า มันเป็นอะไรที่คลาสสิกแล้วนะครับเป็นหายากละถ้าใครถ้าใครรู้จักหลังเต่าครับก็คือมันจะหาได้ยากแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นยุคตอน แปดสิบ เก้าสิบ เพลงนี้ก็ประมาณนั้นนะครับปี สองพันห้าร้อย เท่าไหร่นะ สองห้าสองเก้า มั้ง เออโอเคนะเป็นของพี่กบไมโครโอเคเดี๋ยวเป็นยังไงเราไปว่ากัน
ตัวฉันคนอย่างตัวฉันใครจะมาสนใจ คนสวยคนที่ดีพร้อมเขาก็มองข้ามไป เพราะฉันมันเป็นคนแบบปอนๆทั่วไป ไม่เห็นจะมีดีที่ใด ชีวิตไปวันๆได้แต่ฝันจะมีใครอยู่ข้างเคียง ยามเหงาได้แต่ทนเอาเราเกิดเป็นผู้ชาย เจียมไว้ได้แต่เจียมหัวใจได้แต่คอยสักวัน และแล้วมาเจอคนแบบปนๆเหมือนกัน ตัวฉันจึงมีคนรู้ใจ ไปไหนก็ไปกันต่างก็รู้ในใจกันเรามั่นใจ เราจะฝ่าฟัน เรารู้เรามีกันและกัน เราจะแบ่งปัน จะบวกใจ ให้เป็นหนึ่งเดียว บางครั้งถ้าหากเจอฝน เราจะทนด้วยกัน เราหนาวเราไปปอนเท่าใด เดินต่อไปไม่หวั่น เพราะรู้ว่าเราเป็นแบบปนปอนเหมือนกัน มีลมเพียงแค่เดียวก็พอ เท่านั้นก็พอใจ หากลมฝนจะแรงไปเราไม่กลัว และแล้วเมื่อเจอคนแบบปนๆเหมือนกัน ตัวฉันจึงมีคนรู้ใจ ไปไหนก็ไปกันต่างก็รู้ในใจกันเรามั่นใจ ไปไหนก็ไปกันหากเรารู้กันในใจ อย่างนี้ บางครั้งถ้าหากเจอฝนเราจะทนด้วยกัน เราหนาวเราเปียกปอนเท่าใดเดินต่อไปไม่หวั่น บางครั้งถ้าหากเจอฝนเราจะทนด้วยกัน เราหนาวเราเปียกปอนเท่าใดเดินต่อไปไม่หวั่น